ตัวคนอะไรครับ เจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่เห็ดเห็ดเห็ด ได้แล้ว โอ้ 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 หลุมรุบเลยเป็นหลุมนะครับอยู่ข้างล่างเป็นหลุมนะครับ ว้าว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  ว้าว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  หาเพื่อนๆดอกยางสวย ไปเราหาต่ออีก หาใกล้ๆต่ำๆ ไม่ต้องมาสนใจกับเรื่องตัวคนหรอก ไปยังยินเสียงเสียแกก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  อ๋อ มันโรยแล้วอ่ะ เอ้ยมันโรยแล้ว หาใหม่หาใหม่หาใหม่
เนี่ยใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่
ไหน
เนี่ย
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> มันไม่ใช่ เจอแล้วเพื่อน เจอแล้ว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  มีไหมมีเพื่อนเขาอีกไหม เพื่อนเขาอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ดอกเดียวเอ้าดอกเดียวก็ดี ดอกเดียวก็ดี เป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนเขานะครับ <laughs> อีกไหม มีอีกไหม นี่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 เป็นเพื่อนเพื่อน มานี่มานี่มานี่ โอ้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 เดี๋ยวจะหัก ได้แล้ว อ่ะ ค่อยๆหานะครับค่อยๆรื้อ เดี๋ยวดอกเขาจะแตกหมดว้าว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  อันนี้โดน โดน <coughs> โดนแมลงนะครับ ได้แต่โคน โอ้โหโคนใหญ่มากหัวหาย <laughs> น่าจะขึ้นพร้อมกันแต่ว่าแมลงเล่นงานนะครับเลยเหลือแต่โคนเนาะ โดนแมลงเล่นงานไป ค่อยๆนะ ค่อยๆลื้อ อยู่ไหมเนาะ อยู่ไหมเนาะ เอามาลุ้นกันเพื่อนๆ พวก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 มันหนาสงสัยหนารุ่น แต่มันได้ยินเสียงมันใกล้ๆ เจอไหมเพื่อนๆ จะเจออีกไหมมาลุ้นกันสิ มีอีกไหม จะเจออีกไหมจ๊ะ โอ้ตอนนี้ไม่มีอ่ะวันนี้ไม่มีอ่ะ ได้เท่าไหร่ทั้งหมด เดินออกมา